สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวเรียวนะครับ ชาวครีเอเตอร์ ทุกท่านนะครับ วันนี้พาเข้ามาไล่มะละกออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันก่อนให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นการตัดใบออกนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้ลูกสมบูรณ์นะครับเริ่มเริ่มออกลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ อีกไม่นานก็คงได้เก็บแล้วนะครับ ดูต้นที่เคยให้ดูลูกเล็กๆแต่รอบก่อนนะครับ ตอนนี้ ความสูงนะครับ ความสูงของต้นก็จะขนาดนี้นะครับ ถึงระดับหัวพอดีนะครับ ประมาณเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบนะครับ ก็จะได้ลูกขนาดนี้นะครับ ก็อีกไม่นานนะครับ ก็จะได้เก็บลูกแล้วนะครับ ดูนะครับ เริ่มเป็นลูกออกลูกกันแล้วนะครับ ใช้เวลาปลูกไม่นานนะครับออกลูกแล้วนะครับ บางต้นก็เตี้ยนะครับ แค่ระดับคอนะครับ ระดับคอ ก็จะได้ลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินเดินดูในไร่นะครับ เริ่มออกดอกนะครับ ออกดอกดกแล้วบางต้นเล็กมากนะครับ บางต้นเล็กมากนะครับ ออกลูกนะครับ บางบางต้น ที่ออกลูก เตี้ยนะครับ เตี้ย บางท่านบอกว่า มันใช่เหรอ ก็ดูสิครับ ตัวนี้ ไม่ถึงคอนะครับ ขนาดจักแร้ก็เป็นนะครับ ก็เป็นลูกแล้วครับ ออกลูก ดูครับ ขนาดเอวนะครับเนี่ย ขนาดเอวออกแล้วครับนะครับ ขนาดเอวก็ ก็ออกเป็นลูกนะครับ นะครับ ดู เห็นไหมครับ ขนาดคอนะครับ ขนาดคอก็ดู ดูลูกนะครับ ไม่สูงนะครับ ข้างๆที่เรา พามาดูรอบกันก่อนนะครับ ตอนนี้ ออกลูก หมดแล้วนะครับมะละกอช่วงนี้ กำลังจะได้ผลผลิตแล้ว ดูนะครับ บางท่านหลายๆท่านนะครับ ว่าทำไม ตัดใบออกนะครับ ตัดใบออกเพื่อจะให้ ต้นมะละกอนะครับ เลี้ยงลูก ให้สมบูรณ์เร็วนะครับ ถ้าเราไม่ตัดออกนะครับ ดูดอาหารขึ้นมาก็จะเลี้ยงใบนะครับ ครับก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบปะกันใหม่ในคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ